พี่น้องมื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วเนาะเฮาเนาะโอ้ยหนีกันบ่ได้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะทิ้งกันบ่ได้เฮาอะจั่งใดก็ต้องมาพ้อกันกับยายแสงลำโพงใสอยู่ตลอดจั่งซี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็โอ้ยมีข่าวสารดีๆอีกมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังอีกเด้อพี่น้องอืมข่าวสารอีหยังดีก็บ่พ้นข่าวของน้องแอนอรดีเฮาดอกพี่น้อง ข้อยนี่ขาดบ่ได้อีหลีเด้อพี่น้องถ้าบ่ได้เว้าฮอดอย่างที่ข้อยเคยเว้ากับพี่น้องไปนั่นล่ะอ่าก็ต้องเว้าต้องหาเวลามาเว้าให้ฮอดให้ได้แม่นบ่พี่น้องเพราะว่าคิดฮอดพี่น้องคิดฮอดอือช่วงนี้บ่มีเวลาได้ไปเบิ่งซั่นเถาะไปเบิ่งน้องแอนนะเนาะพี่น้องติดเลี้ยงหลานแล้วก็ยากกับงานสวนพี่น้องโอ้ยยุ่งละแท้กับงานสวนก็ได้ฝนก็ตกรินดีคักดีแน่เด้อพี่น้องเด้อแทนที่เพิ่นอ่าที่ตกให้ได้น้ำได้ท่าเป็นน้ำเป็นต้นให้มันเรียบร้อยบ่มีเด้อพี่น้องอืมรินมาพอให้หญ้ารกซั่นนะพี่น้องสวนแก้วมังกรก็มันเลยรกซั่นเนาะพี่น้องก็เลยต้องเฮ็ดหุ่นเฮ็ดหยังให้มันซั่นเถาะก็เลยบ่มีเวลาได้ไปเบิ่งน้องแอนตอนช่วงเนี่ยซั่นเถาะพี่น้องก็ได้เบิ่งส่องเบิ่งแต่อ่านำเฟซนำไอ้นี่เอานะเนาะพี่น้องเนาะมานี่ก็ได้เห็นเพิ่นโพสต์ซั่นเถาะพี่น้องเนาะเห็นอันมีข่าวมีหยังโพสต์ออกมาซั่นเถาะพี่น้องก็เลยอยากเอามาเว้าสู่ฟังซั่นเถาะพี่น้องเออคือว่าน้องแอนอรดีเฮานี่สุดฮอตสุดหยังอีหลีเด้พี่น้องสุดฮอตอีหลีสุดฮอตอีหลีฮอตบ่บ่แล้วบ่เลิกอีหลีเด้พี่น้องอืมบ่ว่าอยู่ในไอ้อยู่ทางใดก็ตามอยู่หม้องใดก็ตามฮอตตลอดเวลาเด้พี่น้องเออฮอตตลอดเวลาอ่าเอาก็เพิ่นโพสต์ว่าจั่งใดสิอ่านให้พี่น้องฟังเด้อฮอตไม่แผ่วว่าซั่นเพิ่นว่าปังต่อเนื่องแอนอรดีนางเอกหมอรำยืนหนึ่งของวงการแห่งใจเกินร้อยว่าซั่นว่าชีวิตปีนี้พีคมากว่าซั่นโดยเฉพาะเพลงเธอร้องได้ทั้งหมอรำลูกทุ่งสตริงป๊อปโอ้สุดยอดบ่พี่น้องอ่าร้องในเบิดอ่ะเอาร้องในสุสุแนวอ่ะเอาพี่น้องโอ้ล่าสุดไปเข้าตาเจ้าพ่อเพลงป๊อปอย่างเอ๊ะว่าซั่นอย่างเอ๊ะว่าซั่นว่าโอ้สุดยอดอีหลีเด้เนาะจิรากรชวนมาร้องพีคเจอริงซิงเกิล แสนดี แสนดี เตรียมปล่อย สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ถือเป็นการดึงแอนอรดี มาร้องแนวเพลงป๊อปครั้งแรกว่าซานพี่น้อง แว่วแววว่า เอ๊ะ จิรากรประทับใจเสียง แอนอรดีมาก โอ้โห ครั้งที่แอนร้องเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์ โอ้ พี่น้องผู้ใดก็บ่มักบ่มีแล้ว แต่ข่อยก็ยังมักเนาะ แต่ข่อยก็ยังขาดบ่ได้ถิ่มบ่ได้เด้อพี่น้องข่อยยังบ่ได้เว้าฮอดแต่ละมื้อข่อยก็ยังอยู่บ่ได้เนาะ ของตัวเอง จากนี้ไปนิจนนิรันดร์ของตัวเองในรายการ ร้องข้ามกำแพงจนเป็นที่มาร้อง F เอฟ ซี เพลงแสนดีด้วยกัน ที่แน่ๆสายมูลตัวพ่อ เอ๊ะจิรากร ดูฤกษ์ยามป๊อปรอยซิงเกิลแสนดี สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ทางช่องเวิร์กเข้าปล่อยผีแต่เอ๊ะปล่อยเพลงเวิร์กพอยต์ผมได้ไปดูฤกษ์งามยามดีปักหมุดวันปล่อยเพลงไว้คือวันฮาโลวีนวันฮาโลวีนว่าสั่นพี่น้อง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ถึงจะเป็นวันปล่อยผีแต่เป็นวันดีที่ผมพร้อมปล่อยเพลงความพิเศษครั้งนี้ผมได้ร่วมร้องกับผู้หญิงที่เก่งมากๆแอนอรดีรอฟังนะครับโอ้โหสุดยอดบอกพี่น้อง เอฟ ซี สายหมอรำคอยลุ้นไม่แน่เอ๊ะจิรากรอาจจะไปขึ้นเวทีใจเกินร้อยร้องคู่แอนอรดีป๊อปปะทะลูกทุ่งหมอลำก็ได้ถึงวันนั้นจริงๆกำไรเป็นของคนดูอย่างแน่นอนแน่นอนเหรอพี่น้องถ้าเอ๊ะจิรายุทธนี่ไปขึ้นเวทีกับใจเกินร้อยแอนอรดีแบนนี่โอ้ยมันสุดฮอตสุดปังอยู่แล้วแอนอรดีนี่ก็สุดฮอตอยู่แล้วสุดปังอยู่แล้วนั่งไอเป็นเอ่ออันนี้แบบจังไดล่ะเอ่อนางเอกหมอลำยืนหนึ่งอยู่แล้วนะท่านพี่น้องแล้วแฮงมีเอะอ่าจิราเอ่อจิรายุทธนี่จิเอ่อจิรากรนี่ไปอีกพี่น้องเอ้ามันอีสุดยอดซ้ำใดเอ้าพี่น้องว่าโอ้ยกำไรก็เป็นของอันพี่น้อง เอฟ ซี เต็มเต็มเลยพี่น้อง เอฟ ซี ก็เตรียมตัวให้พร้อมเด้อเดี๋ยวจะพลาดโอกาสเดี๋ยวสิ บ่ได้เบิ่งเออพี่น้องข่อยนี่เอามาบอกเอามาเตือนแล้วเด้อเอามาบอกสู่ฟังแล้วเด้อมันเป็นสิ่งที่ประทับใจอีหลีเด้อพี่น้องนี่อันพี่น้องก็อ่านเบิ่งเด้อนี่นี่นี่เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องนี่บางอันข่อยภาษาอังกฤษน่ะข่อยบ่ค่อยเก่งพี่น้องอย่าถืออย่าสาอย่าโทษข่อยเด้อข่อยอ่านภาษาอังกฤษบ่เก่งข่อยก็เลยบ่เอาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังบ่ได้อ่านให้ฟังบ่ได้เบิดซั่นเถาะอันใดถ้าหากข่อยอ่านผิดพลาดบกตกบกพร่องก็ข่อยก็ขอโทษขออภัยในเด้อจ้าเพราะว่าโอ้ยก็อาการเนาะสมองคนเฮามันก็บ่เท่ากันเนาะนี่ล่ะแต่ว่าความคิดฮอดอันความอยากเว้าฮอดน้องแอนอรดีกับน้องบอยศรีชัยนี่มันทิ้งบ่ได้จังพี่น้องก็เลยย้านพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บางคนน่ะบ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งเพิ่นโพสต์บ่ได้เบิ่งเพิ่นอ่าไอ้นี่อ่าลงไอ้นี่ให้เบิ่งซั่นเถาะก็เลยฟ้าวพอเห็นอ่านแล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ได้ชมได้ติดตามนำกันคนที่เป็น เอฟ ซี ของน้องแอนอรดีนี่หลายแท้อยู่แล้วพี่น้องก็เลยอยากให้ได้ฟังได้เบิ่งนำกันได้ไปติดตามนำกันบ่อยากให้พลาดโอกาสซั่นเถาะพี่น้องโอ้ยถ้าเฮาพลาดโอกาสนี่เนาะถ้าเอ๊ะจิรายุไปขึ้นเวทีนี่อ่าร้องคู่กันกับน้องแอนอรดีเนี่ยมันสิเกิดหยังขึ้นพี่น้องถ้าคอยเบิ่งคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ยายแสงลำโพงซ้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้นางเอกยืนหมอลำยืนหนึ่งของเฮาคือน้องแอนอรดีตลอดไปเด้อจ้าหากมีอันใดข่าวสารดีๆอันใดก็สิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังถ้าอันใดที่อ่าเพราะข่าวสารอันใดดีๆจะมักคลิปนี้มักที่ยายแสงมาเว้าสู่ฟังก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้ยายแสงเนี่ยเด้อจ้ามื้อนี้ยายแสงก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ